礼拜四好สวีดัสวันพฤหัสบดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้มาค่ะ chapter เจ็ด ของบทที่ สิบหก ใน 医院常用词 คำศัพท์ที่ใช้บ่อยในโรงพยาบาล วันนี้มีคำศัพท์มาฝากคำว่าคำแรกเลยนะคำว่า หูตึง หูตึงภาษาจีนเรียกว่า เอ๋อเป้ย เอ๋อเป้ย แปลว่า หูตึง เอ๋อเป้ย หูตึง คำที่สองกันเลยนะ แล้วหูหนวกล่ะ หูหนวกภาษาจีนเรียกว่า เอ๋อหลง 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 แปลว่า หูหนวก เอ๋อหลงแปลว่าหูหนวก เอ๋อเป้ยคือหูตึง แล้วอย่างที่สาม หูอื้อ หูอื้อ ภาษาจีนเรียกว่า เอ๋อหมิง เอ๋อหมิง หูอื้อ เอ๋อแปลเรียกภาษาจีนว่า เอ๋อหมิง แปลว่าหูอื้อ อืม โอเค ผ่านไปสามหูแล้วนะ อย่างที่สี่ แก้วหูอักเสบภาษาจีนเรียกว่า เอ๋อหมอเหียน เอ๋อหมอเหียน แก้วหูอักเสบ เอ๋อหมอเหียน แก้วหูอักเสบอ่ะคำที่ห้าต่อเลยนะ คำที่ห้า เลือดกำเดาไหล เลือดกำเดาไหลภาษาจีนเรียกว่า หลิวปีเสว่หลิวปีเสว่แปลว่าเลือดกำเดาไหล หลิวปีเสว่เลือดกำเดาไหลห้าคำต่อมาเลย คางทูม คางทูมภาษาจีนเรียกว่า โซ เอ้ยไม่ใช่ ไซเซียนเหยียน ไซเซียนเหยียน แปลว่าคางทูม ฟังช้าๆอีกทีนะ ไซเซียนเหยียน แปลว่าคางทูม อืม ต่อมา ปากขมล่ะ ภาษาจีนเรียกว่าอะไร ปากขมภาษาจีนเรียกว่า โขขู่ โขขู่ แปลว่า ปากขม โขขู่ ปากขม อืมคำต่อมา แล้วปากแหว่งล่ะ ปากแหว่งภาษาจีนเรียกว่า ทู่ฉุน ทู่ฉุน แปลว่า ปากแหว่ง ภาษาจีนเรียกอีกครั้งหนึ่งว่า ทู่ฉุน ปากแหว่ง อืม ต่อมา ฟันผุ ฟันผุภาษาจีนเรียกว่าอะไร จู้หยา จู้หยา แปลว่า ฟันผุ จู้หยา ฟันผุ อื ต่อมาอีกสี่คำสุดท้ายที่เอามาฝากคือคำว่าริดสีดวงจมูกริดสีดวงจมูกภาษาจีนเรียกว่า ปีโต้เหยียน ปีโต้เหยียนริดสีดวงจมูก ปีโต้เหยียนอืมคำต่อมาหายใจไม่ออกภาษาจีนพูดว่าอะไร ภาษาจีนใช้คำพูดที่พูดว่าจื่อซีจื่อซีแปลว่าหายใจไม่ออกจื่อซีหายใจไม่ออกสองคำสุดท้ายที่เหลือในวันนี้ที่เอามาฝากคือคำว่า <coughs> เหงือกอักเสบเหงือกอักเสบภาษาจีนเรียกว่าฉืออินเหยียนฉืออินเหยียนมองเห็นไหมฉืออินเหยียนเหงือกอักเสบอืมเอาล่ะคำสุดท้ายที่เอามาฝากคือคำว่าหอบ <sighs> อย่างนี้นะหอบอะนะภาษาจีนเรียกว่าชี่ชวนชี่ชวนแปลว่าหอบชี่ชวนแปลว่าหอบโอเคนะคะวันนี้ก็เอาคำศัพท์ที่ใช้ในโรงพยาบาลบ่อยๆมาฝากเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ในคำศัพท์ใหม่ๆต่อกันนะคะไปก่อนนะคะถ้าชอบถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ถูกใจกดแชร์กดเพิ่มเป็นรายการโปรดได้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเจอกัน